ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพี่ครับสวัสดีครับแฟนเพจ Facebook นะครับของ Pakorn รถบ้านนะครับ วันนี้ก็ คุณพ่อแล้วก็คุณพี่นะครับได้มา ซื้อรถนะครับที่เต็นท์ Pakorn รถบ้านของเรานะครับ ซื้อกันสดๆกันไปเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับคุณพ่อแนะนำตัวนิดหนึ่งครับชื่ออะไรอยู่บ้านอะไรตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรครับผมเชิญครับ
ผมเสริฐบุญเย็นอยู่บ้านเทพยักษ์อำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
จังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะครับ
ครับ
แล้วรู้จักเต็นท์ Pakorn รถบ้านได้ยังไงครับ มีใครแนะนำมาหรือเปล่าครับ
ก็น้องชายเป็นคนแนะนำมาครับ
อ๋อเป็นคนแนะนำมาคือมาดูที่นี่เลย
ครับ
ครับ
มาดูที่นี่เห็นคันนี้
ก็ถูกใจเลยครับก็เลย
ถูกใจ ถูกใจสวย
ครับ
สวย
ทดลองขับดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็โอเคนะครับ
นิ่ง
โอเค เครื่องเสียง
ชอบ
ชอบ
อ่า
ครับ
แล้ว แอร์
ยังไม่ได้เปิดแอร์ดูเลยครับ
เอายังไม่ได้เปิดแอร์ต้องรอเปิดตอนเย็นๆนะครับถึงจะเย็นนะ
ผมก็ลองขับดูตอนนั้นเปิดกระจกอยู่
ครับผมนะแล้วที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
น่าจะเย็น
ไม่ว่าจะเป็นรถหรือว่าการบริการการอะไรอย่างนี้ถูกใจไหมครับ
การบริการก็ถือว่าโอเคนะครับ
ครับ
ครับ
ซื้อสดเลยใช่ไหมฮะคันนี้ครับ
ซื้อสดเลยครับ
ซื้อสดสดเลยเท่าไหร่บอกได้ไหมครับ
ยอดมาก
ได้
ได้เลยครับ
เท่าไหร่ครับ
เฮียแกตั้งเท่าไหร่นะครับ540,000
520,000
120,000
แกลดลงมาให้เป็น
เออมาลดลงมาเหลือ520,000
520,000
ครับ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 ก็ไม่แพงนะครับ520,000นี่เหมือนได้ฟรีเลย
ก็เหมือนได้
โอ้ถ้า 520,000ได้ฟรี
เหมือน เหมือน
ไม่พูดถึงสภาพรถกับราคา
ก็น่าจะก็ว่าเห็นบอกว่ารถมันไม่ค่อยมีแล้วครับ
ครับผม
เป็นรุ่นแต่งพิเศษ
ครับผมนะฮะ
แล้วเฮียแกก็คุยเป็นกันเองดีด้วย
ครับครับครับที่นี่ที่หนึ่งมาอำเภอกระสังมาที่หนึ่งในอำเภอกระสังครับ
เออ แกคุยแบบเป็นกันเองคุยง่ายๆเลยครับ
ครับผม ก็อยากจะ ให้คุณพ่อได้พูดอะไรเกี่ยวกับเชิญชวนให้คนถ้าอยากได้รถมือสองให้มาที่นี่สักนิดหนึ่งครับคุณพ่อครับเชิญครับ
ครับก็ถ้าสนใจเรื่องรถมือสองก็ให้มาที่เต็นท์ของ Pakorn ครับ
ครับครับ
รถเต็นท์รถบ้านนะครับ
ครับ
ก็อำเภอกระสังนี่แหละครับก็
ครับ
ไม่รู้ว่าเฮียแกรับประกันพวกเครื่องพวกช่วงล่างยังไงยังไม่ได้คุยกันเลย
ประกันเกียร์ประกันเครื่องยนต์3
ครับ
เดือน
3 เดือน
3 เดือนหลังการขายนะครับ
หลังการขาย
หรือ 10,000 กิโล
อ๋อครับ
นะครับหรือ 10,000 กิโลนะครับก็10,000 กิโลหรือว่า3 เดือน
3 เดือนครับ
นะครับผมนะฮะแล้วก็มีอะไรก็โทรมา
ยอดมาก
ครับ
สอบถามหรือว่ามา ถามไถ่กันได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อและก็คุณพี่ทั้งสองมากนะ
ขอบคุณครับ